กับหมายเลข
หมายเลข
รองชนะเลิศอันดับที่2ครับ ชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่
ได้แก่
หมายเลขอะไรดีครับ
อะไรดีคะพี่อาร์ม
หมายเลข10ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอเชิญคุณครูคงศักดิ์ โห กลางนะครับมอบรางวัลให้กับ รองชนะเลิศอันดับที่2เลยครับ
ถือไว้เฉยๆไม่ต้องอะไร
ช่วยถือป้ายตรงๆได้ไหมคะ
จะถือเฉยๆเด้อ
ค่ะ
อัดวิดีโออยู่
นับไง หนึ่งสองยัง
ครับขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศอันดับที่2อีกรอบนึงครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่หมายเลขไหนคะพี่อาร์ม
ได้แก่หมายเลข
หมายเลข 11ค่ะ
ครับขอเชิญคุณครูคงกลางนะครับมอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยครับ
รางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลข5ค่ะ
ครับขอเชิญท่านรองสุรพลนะครับมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศด้วยครับ ครับและขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดของเราทุกคนด้วยครับ
วันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราบันทึกภาพรวมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคนได้รางวัลนะครับขึ้นไปข้างบน